ผู้เลือดลอยเขานะครับ เต้าเมียยามมื้อเว็น ตอนเย็นเข้าตอนเที่ยงเข้าห่มนะครับ อยู่กับงัวแม่สิคลอดวันที่ 16 มีนานี่นะครับ ก็เป็นบ่แม่นลูกของตัวนี้เนาะ ผู้เขาครับ นะครับ เฮ้ย มันไม่ใช่ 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 สโม เฮ้ย เฮ้ย นะครับ คุมฝูงของเขานะครับ มันเป็นงัวที่คุ้นเนาะครับ มันเห็นผมถือ กล้องมันคิดว่าจะเป็นกล้วยหรือว่าเป็นแนวกินนะครับ ถ่ายเบิ่งส่วนหน้า ส่วนท้ายกับลำโตนะครับ 28 เดือนนะครับ กับงัวแม่ใกล้คลอด ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วครับ เที่ยงครึ่ง ผู้เฝ้างัวก็นอนเทิงโพนนั่นแหละครับ งัวก็เริ่มเข้ามานอนนี่นะครับ ห่มแล้วนะครับ ตัวเล็มก็เล็มนะครับ ตัวนอนห่มก็นอนแล้วนะครับ แม่นั่นคลอดปลายเดือนมีนา แม่นี่หรือเปล่า แม่นคลอดเมษา แม่นี่คลอดเมษา ลูกบักเลือดลอย แม่พุ่นเล็มหญ้าอยู่พุ่น คลอดปลายมีนาเหมือนกันสองตัว ส่วนแม่นี่คือแม่เฒ่าที่ให้นมลูกนะครับ หัวกลางวันนะครับ ถ้าวันหยุดผมก็สิมาอยู่ประมาณนี้นะครับ คันบ่ได้ไปทางใด อันนี้เปิดน้ำไว้ให้งัวเนาะครับ ติดกับถนนเนาะครับ เฮาก็เดินท่อประปาหมู่บ้าน เดินระบบน้ำประปาเข้ามานะครับ งัวก็เริ่มนอนกันแล้วนะครับ ยามไป นี่นะครับ บักผู้เลือดลอย ส่วนแม่นี่เป็นแม่ถัดไปเป็นของพี่เขยนะครับ เราสิคลอดวันที่ 16 มีนานี่แหละครับ พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเนาะครับ เพราะว่าของเจ้าของตอนนั้นมันทับบ่ทันได้ครับ บักผู้เลือดลอยผมเนี่ยครับ บักผู้ก็เริ่มนอนแล้วนะครับ หมู่อื่นก็นอนพักผ่อนกันแล้ว ต่อจากที่วังหันมันก็เริ่มนอนแล้วเนาะครับ บักผู้ แม่นี่ก็เริ่มนอนแล้ว แม่นี่ก็เข้ามาแล้วนะครับ แม่ที่ยืนเลียให้เขาอยู่นี่ผสม YZ116 ทศพลไว้เนาะครับ คลอด 30 มีนานี่แหละครับ ตามกำหนดการนะครับ นี่นะครับ ส่วนแม่ที่ให้เขาเลียอยู่หั้นคือแม่ให้นมลูก ตอนนี้ถ้าวันที่ 15 มีนาเนี่ยก็ลูกสิ 5 เดือนแล้วนะครับ แต่บ่ทันได้เป็นสัตว์อีกเนาะครับ นะครับ เป็นข้อเสียของแม่ แม่มันเฒ่าเนาะครับ ขนาดผมบำรุงให้กินหัวอาหารซุมื้อเนาะครับ หัวอาหารกับฮำซุมื้อ กะยังบ่ทันได้เป็นสัตว์นะครับ ปกติที่ผมเฮ็ดรอบก่อนนี่สองตัวนี้ครับ มีตัวนี้ ที่ว่าตั้งแต่เริ่มคลอดเลย มีตัวนี้ กับแม่นี่ครับนี่ กับแม่ที่ยืนกินอยู่นี่ ขึ้นประมาณ ตัวหนึ่งขึ้นประมาณ 4 เดือนกว่า สิ 5 เดือน ตัวหนึ่งขึ้นประมาณ 5 เดือนครับ ส่วนตัวนี้ผสม DB เจ้าอันดามันนะครับ 1/201 ไว้นะครับ ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ ออกไปมีนาคือกันเนาะครับ สองตัวนี้สิคลอดคือกัน มันบ่ทันได้เฒ่าปานใด มันก็เลยสมบูรณ์นะครับ ให้กินหัวอาหารตั้งแต่ลูกคลอด ลูกตัวนี้แม่นี่แต่ก่อนได้ลูกเป็นตัวผู้นะครับ ผมขายไปตอน 11 เดือน 24,500 บาทนะครับ ตัวผู้นะครับ 11 เดือนผมขายได้เงิน 24,000 นะครับ จากที่ผม แล้วก็ผสมติดเนาะครับ ผสมคือว่าขึ้นเร็วนะครับ ขึ้น 5 เดือน กับผสมได้ 5 เดือน ผมขายลูกมันไปตอน 11 เดือน ได้เงิน 24,500 ส่วนตัวขาวๆ ข้างกันนั่นนะครับ เนี่ย นี่ผมสิชี้เบิ่งนะ นี่ ตัวขาวตัวนี้นี่ 14 เดือนแล้วครับ นี่ 14 เดือน 14 เดือน เป็นแม่ของตัวนี้ครับ เป็นลูกของตัวนี้ครับนี่ เป็นลูกของตัวนี้ น้องมันสิออก 30 มีนาคือกันนี่ครับ ตามในใบผสมนี่ 30 มีนานี่ น้องสิออก น้อง 9 เดือน แม่ท้อง แม่ 5 เดือนขึ้น ผสมก็นับไป 9 10 11 12 13 14 14 เดือนครับนี่ งัวแม่นี่ 14 เดือน เฮาสิจ่งไว้เป็นแม่พันธุ์ของเฮาเด้อครับ ตัวนอนอยู่นี่ เป็นแม่พันธุ์รุ่นต่อไปเนาะครับ เป็นงัวที่ว่าทับแบบบ้านๆ เนาะครับ งัวของเฮาทับป่า ทับป่าในที่นี้ก็คือ อาจจะเป็นงัวคอกอื่น หรือว่าเป็นงัวคอกเจ้าของ แต่ว่าเป็นลูกตัวอื่นจังซี่นะครับ เพราะว่าถือว่าโครงสร้างมัน มันดีอยู่ครับ มันดีอยู่ โครงสร้างมันไคแน่อยู่ครับ คือสิบ่ได้ทับ คือสิอ้ายมันคือสิบ่ได้ทับแม่มันดอกครับ แล้วก็ตัวข้างๆกันที่ยืนอยู่หั่นก็คือตัวที่มันท้องกับบักเลือดร้อยคุ้มฝูงของผมนี่ ออกเดือนเมษานะครับ ถ้าจำบ่ผิดก็ประมาณกลางเดือนเมษากับตัวดำนอนอยู่นี่ ออกเดือนเมษาคือกันครับ เพราะว่ามันขึ้นไล่ๆกันแล้วก็ช่วงนั้นมันขึ้นสามรอบสี่รอบแล้วครับ แต่ว่าช่วงนั้นผมถ่าให้บักผู้ผมเป็นงัวที่ผสมเอง ก็เลยบ่ได้เอางัวจากทางอื่นมา ก็คือรอให้บักผู้ผมผสมได้ มันก็เลยไล่ๆกันครับ คันผมบ่ทับตัวแม่นี่ที่ว่าทับทศพลไว้ครับ อีกแม่หนึ่งนี่ บ่ทับเจ้าอันดามันไว้นี่ก็รอบหลังมาที่มันขึ้นน่ะ มันก็สิบักผู้เลือดร้อยผมก็สิทับได้ครับ แต่ว่าผมก็เลยทับก่อน เพราะว่าบ่อยากถ่านะครับ เพราะว่ามันผ่านมา 5 เดือน 6 เดือนแล้ว มันสิเข้า 7 เดือนแล้ว ก็เลยให้หมอมา เพิ่นมาผสมเทียมให้ พอหลังจากนั้นก็บักผู้เลือดร้อยผมก็ผสมได้ครับ ผสมติดแล้ว กะในส่วนของแม่เฒ่านี่กะ ตอนนี้วันที่ 15 มีนา สิ 15 มีนานี่ สิครบ 5 เดือน แต่ยังบ่ทันมีสัญญาณว่าสิมีความสมบูรณ์พันธุ์ที่ว่าพร้อมสิผสมอีกเนาะครับ เพราะว่าจากการที่ถามพี่ชายที่ลาวอยู่บ้านผม ลาวก็ว่าบ่ทันเห็นมันผสมนะ บ่ทันเห็นมันขึ้น ซึ่งผมก็สิมั่นใจอยู่ดอกว่ามันยังบ่ทันขึ้นดอก เพราะว่ามันจ่อย ขนาดผสมหัวอาหารนี่กินทั้ง TMR ทั้งอิหยังเนาะครับ ที่เฮาบำรุงกันไป เบิ่งเขามันครับนะ แม่เฒ่าที่สุดในคอกผมนะครับ เดี๋ยวเฮามาตามเบิ่งพวกลูกที่สิคลอดปลายเดือนนี้กันเนาะครับ สองแม่เนี่ย เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเฮาใจรักในการเลี้ยงงัวนะครับ ตัวนั้นกับพวกหมู่นี้ที่นอนอยู่หั่นกับปลายปีก็สิได้ผสมแล้วนะครับ ก็สิ 15 16 เดือนแล้วล่ะครับ นั่นคิด โอ้ มันต้อง คิดว่ามันต้องหลายกว่านั้นครับ แต่ว่ามันหลั่งครับ มันหลั่งนม แม่มันเป็นมดลูกออก ก็เลยได้ขายแม่มันออกครับ คือมันเกิดก่อนตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ มันเกิดก่อนตัวนี้นี่ ตัวนี้เกิดปีกายนี่ได้ ขนาดได้ 14 เดือนแล้ว ตัวนี้ที่มันหลั่งนมอะ อย่างน้อยๆก็ต้อง 18 19 เดือนแล้วครับ ปาเข้าไปนะครับ 18 19 เดือนเป็นอย่างต่ำครับเนี่ย แต่ว่ามันหลั่งนมแล้วก็อาหารบ่พอนะครับ กับอีพุ้นครับ อีนั่นก็สิเกิดรุ่นเดียวกัน แต่ว่าอีนั่นก็สิสมบูรณ์พันธุ์แหน่จักหน่อย ก็สิตัวใหญ่เติบอยู่ ครับ พุ้นครับ ตัวหนึ่งพุ้น นอนอยู่ข้างเสาไม้พุ้น มือก็สั่นเนาะครับ อันนั้นก็รอผสมคือกันครับ คิดว่าปีนี้ก็สิได้ผสมเบิดแล้วครับ ต่อน่าสิได้ผสมช่วงนี่แหละครับ เฮ็ดนานี่ละ ช่วงหว่านข้าวนี่ละ ส่วนลูกบักผู้นั่นนะครับ ลูกบักผู้ที่ว่าสิเข้า 5 เดือน ที่แม่มันโตสีดำพุ้นนะครับ ไปนอนอยู่ข้างกองเฟียงนะครับ ที่ประจำของมันนะครับ ที่ประจำ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะครับ ตอนเที่ยงงัวก็กินมาแล้วก็สิมานอนห่มอยู่ฮ่มไม้นะครับ เป็นฮ่มคอย มีฮ่มคอยกับฮ่มบักค้อ ฮ่มบักค้อนะครับ โพนค้อโพนคอย ผมก็สิผูกอู้ไว้ประมาณสองอัน ตะกี้ก็มีสามอันไว้ถ้านอนนะครับ นอนเฝ้างัวยามมื้อเว็นวันหยุดนะครับ อันนี้ของพี่เขย ซึ่งสิคลอดตามกำหนดก็วันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับ นมก็ลงแล้ว เดี๋ยวคันผู้ใดสนใจหรือว่าจั่งใดก็ เพื่อเราอยากขาย เดี๋ยวผมอาจจะเปิดราคาให้เนาะครับ งัวใหญ่เนาะครับ เป็นงัวแม่ใหญ่เนาะครับ ซึ่งเราก็ว่ามันแม่ใหญ่ เราก็อาจจะบ่ค่อยถนัดกับเลี้ยงงัวแม่ใหญ่ เราอาจอยากเลี้ยงงัวแม่น้อยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศครับเนี่ย เริ่มนอนกันเบิดแล้วนะครับ นอนเคี้ยวเอียง ส่วนตัวผู้แดงๆ นั่นเป็นตัวผู้ของลูกของพี่เขยเนาะครับ มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด มันเกิดมามันบ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับ ตอนมันเกิดนะ น้องก็สิเกิดแล้ว อ้ายก็สิ แต่ว่าแม่มันเนี่ยผสมตอน 3 เดือนเนาะครับ 3 เดือน 9 กับ 10 11 12 ปีหนึ่งครับ ลูกมันสิปีหนึ่งพอดี เพราะว่าแม่มันขึ้นเร็วครับ แม่มันขึ้นเร็ว นี่นะครับ บรรยากาศของเฮายามตอนเที่ยง ตัวนี้ก็เล็มหญ้าดี บ่ทันเข้าฮ่มนำหมู่เนาะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ สำหรับผู้ถ่ายก็นอนอยู่เทิงเปลนะครับ นอนอยู่เทิงเปล อยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ งัวก็สิพักอีกจักหน้อย แล้วก็สิไปเล็มหญ้า เล็มหญ้าแล้วประมาณบ่าย 3 กว่าสิ 4 โมง ผมก็สิปล่อยออกไปหลังบ้าน โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ